แบบเนี้ยต้องตั้งใจหน่อยละจะได้สอบผ่าน ถ้าเข้าใจแล้วอ่ะก็กลับบ้านได้
ค่ะ
อืม เฮ้ยเด็กสมัยนี้ ตั้งใจสักหน่อย ทำได้นะ ใจหน่อยก็ดีนะ เฮ้ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ผอคะผอพอต้องไปช่วยพลอยนะคะพลอยกำลังแย่ค่ะไม่ค่ะผอ
เดี๋ยวอะไรหนูนี่มันเกิดอะไรขึ้น
ไปกันเถอะค่ะผอนะคะรีบเร็วค่ะ ปล่อยหนู
ตั้งสติก่อนพลอย
ครูอามนี่ครูทำอะไรอ่ะ
ใจเย็น ผอครับ ผมอธิบายแล้วนะครับผอไม่ได้เป็นอย่างที่ผอเห็นนะครับ
ดูสภาพเด็กสิ นี่ครูยังจะอธิบายอะไรอีก
ครูอาร์มเขาแอบถ่ายใต้กระโปรงหนูค่ะผอแล้วพอหนูจับได้ครูอาร์มเขาก็ตีหนู
ไม่จริงนะครับผอเด็กคนนี้มันโกหกผมไม่ได้ทำจริงๆนะครับ จริงๆนะครับผอ
นี่มันเป็นเรื่องที่ร้ายแรงมากเลยนะ หนูไม่ได้โกหกครูใช่ไหม
หนูพูดจริงค่ะผอถ้าผอไม่เชื่อเนี่ยก็ลองเปิดรูปในโทรศัพท์ครูอาร์มดูสิคะ
ขอโทรศัพท์ด้วยค่ะครูอาม
ได้ครับ ผมบริสุทธิ์ใจนะครับว่าผมไม่ได้ทำจริงๆผอเปิดดูได้เลยครับ
มันเกิดเรื่องแบบนี้ได้ยังไง
ผอครับ ผมไม่ได้ทำนะครับและผมก็ไม่ได้เป็นคนถ่ายคลิปนี้ด้วย ผมว่าคนในรูปเนี่ย ไม่ใช่เด็กคนที่ชื่อพลอยแน่ๆครับผมโดนใส่ร้ายครับผอ
เป็นหนูจริงๆนะคะผอ
ฉันไม่คิดเลยนะ ว่าครูจะทำแบบนี้ได้อะ นี่มันเด็กนักเรียนที่เราสั่งสอนมานะ แต่ครูกลับทำตัวเอง
ผอครับผมไม่ได้ทำจริงๆนะครับผอ ผมพูดจริงนะครับ
ผอครับ มีนักเรียนโทรมาแจ้งกับผมว่า เพื่อนโดนทำร้ายกับโดนแอบถ่ายใช่ไหมครับ จริงไหมครับผอ
ใช่ค่ะ จับครูอาร์มไปเลยค่ะ ครูไม่สามารถทำหน้าที่ครูได้แล้ว ฉันจะเอาเรื่องครูให้ถึงที่สุด
ครับผอ
คุณตำรวจครับคุณตำรวจผมผมไม่ได้ทำนะครับคุณตำรวจ อ๋อโน้ตบุ๊ก คุณตำรวจครับผมอัดวิดีโอที่โน้ตบุ๊กไว้ ลองเปิดดูสิครับ ผมอยู่หน้ากล้องตลอดเวลาเลยจะได้รู้ว่าใครเป็นคนโกหกกันแน่ นี่ครับ
นี่ครูจะหาทางให้ตัวเองไม่ผิดใช่ไหม พลอย เธอคงไม่เข้าใจใช่ไหมว่าเรื่องเนี้ยมันจริงจังแล้วก็ละเอียดอ่อนแค่ไหน การที่เธอโกหกใส่ร้ายครูอาร์มจะทำให้เขาโดนไล่ออกจนหมดอนาคต ฉันผิดหวังในตัวเธอจริงๆ
ครูก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ว่าครูไปทำอะไรให้เธอไม่พอใจ ทำให้เธอต้องแต่งเรื่องใส่ร้ายครูแบบเนี้ย
เรื่องเนี้ยมันร้ายแรงเกินกว่าที่จะพักการเรียนผอ.จะขอไล่เธอออกแล้วก็ดำเนินการด้านกฎหมายจนถึงที่สุด เอาตัวไปเลยค่ะ
ครับ
พอคะพอต้องเชื่อหนูนะคะครูอาร์มเนี่ยมันนักเรียนจริงๆอะ เอมี่บอกพอไปสิว่าครูอาร์มเนี่ยมันทำอะไรเธอ
หนูเอมมี่เขาเป็นเด็กดี ไม่ได้เป็นเด็กเลี้ยงแกะเหมือนเธอหรอก
นี่ เอามือออกจากเพื่อนฉันนะ
พอได้แล้ว เอาตัวไปเลยค่ะคุณตำรวจ
ครับ
เดี๋ยวค่ะ
หุบปากนะ จะคิดทำอะไร
เรื่องทั้งหมด มันเริ่มจากความใจดีจอมปลอมของครูคนนี้ค่ะ
เวลาที่หนูเรียนไม่เข้าใจ ครูก็จะนัดไปสอนส่วนตัวตลอด
นี่ อันนี้พอทำได้ไหม ได้ละสิเหมือนแบบนี้ไง
วันเกิดหนู ครูก็ให้ของขวัญ ให้คำปรึกษาดีๆเหมือนผู้ใหญ่ที่เอ็นดูเด็กคนนึง
ครูได้ข่าวว่า เธออยากได้ทุนเรียนต่อมหาลัยที่ต่างประเทศนี่
ใช่ค่ะ แต่ว่า คนที่จะได้ทุนส่วนใหญ่ก็ต้องเกรด สามจุดห้า ขึ้นไป แล้วก็ต้องมีเงินด้วย แต่หนูไม่มีอะไรสักอย่าง
จริงๆอ่ะ เธอก็เก่งทุกวิชานะ แต่ทำไมวิชาครูเนี่ยถึงทำไม่ได้ล่ะ ครูว่าเธอ ต้องหมั่นทำโจทย์เยอะๆจะได้เข้าใจ งั้นเอางี้ไหม เดี๋ยวครูช่วยเธอเอง
เออไม่เป็นไรค่ะครู หนูเกรงใจอะค่ะ แค่ครูสอนในห้องเรียนครูก็เหนื่อยจะแย่แล้ว ถ้ามาสอนหนูนอกเวลา หนูกลัวว่าครูจะเหนื่อยเกินไปอะค่ะ
ไม่เป็นไรนะ เธอเป็นเด็กดี ครูก็เลยอยากช่วย
จริงเหรอคะ ขอบคุณนะคะครู ถ้าหลังจากนี้ครูมีอะไรให้หนูช่วยเป็นการตอบแทน อย่างเช่นยกของหรือว่าช่วยแจกชีทในห้องครูก็บอกหนูได้เลยนะคะ
แต่หนูเพิ่งรู้ว่าทุกอย่างที่ครูทำมันมีเจตนาแอบแฝงมาตลอด
ครูคะครูจะทำอะไรอะ
เชื่อกู นิ่งๆ
ยิ่งหนูขัดขืน ยิ่งหนูไม่ยอม ครูเขาก็ทำร้ายหนูหนักขึ้นค่ะ และครูเขาก็ขู่หนู บอกว่าห้ามเอาเรื่องนี้ไปบอกกับใคร ถ้าหนูบอก ครูเขาจะบอกให้ผอ.ตัดสิทธิ์ทุนของหนูค่ะ
ผอ.ครับ เด็กสองคนเนี่ยมันเป็นเพื่อนกันนะครับ แต่ทีเนี้ยมันก็ต้องร่วมมือกันสิครับ อีกอย่าง คำพูดเด็กเลี้ยงแกะ มันน่าเชื่อถือไหนครับผอ.ส่วนไอ้รอยแผลเนี่ย ผมว่ามันแต่งขึ้นมาสร้างหลักฐานเท็จมากกว่าครับผอ.ครับอย่าไปเชื่อมันนะครับ
งั้นเหรอคะ ครูจะอธิบายนี่ว่าไงคะ พอพลอยเขารู้เรื่องนี้ เขาก็ไม่ลังเลที่จะช่วยหนูเลยค่ะ
หนูอยากให้คนถูกจับ จะได้ไม่ต้องมาทำแบบนี้กับใครอีกค่ะครู
เดี๋ยวเดี๋ยว พอครับด้วยสองคนนี้ครับมันกล้าตัดต่อคลิปเสียงผมอะแบบนี้ต้องไล่ออกแล้วครับผอไม่งั้นก็ส่งให้พ่อแม่มันอะให้ไปบำบัดเลยครับ
หืมหุบปาก แกกล้าทำเรื่องทุเรศทุเรศแบบนี้ได้ยังไง
ผอ นี่ผอกล้าตบหน้าผมนะครับ
เออแกทำลายชีวิตเด็กคนหนึ่งตบแค่นี้มันยังน้อยไป แกไม่ละอายใจบ้างเลยหรือไง
ผอ ก็ไอเด็กสองคนเนี่ย มันมายั่วผมอะ ใครจะอดใจไหวล่ะครับ
เจตนาแกมันต่างหากล่ะ แกเป็นครูเป็นคนที่เด็กไว้ใจทำไมไม่รู้จักยับยั้งชั่งใจบ้าง ทำไมถึงทำลายความไว้ใจของเด็กได้ขนาดนี้ ฉันจะเอาเรื่องแกให้ถึงที่สุดคุณตำรวจคะเอาตัวไปเลยค่ะ
ได้ครับ แกโดนหลายกระทงแน่ไป
ไอ้ปล่อยด้วยฝากไว้ก่อนเถอะพวกแกไม่รอดแน่ฉันมาเอาคืนให้หมดเลย
ผอ.ต้องขอโทษด้วยนะที่ทำให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น แล้วก็ต้องขอโทษด้วยที่ไม่เชื่อพวกหนูตั้งแต่แรกอะ แต่ว่าผอ.จะเอาเรื่องมันให้ถึงที่สุดจะไม่มีวันยอมให้มันกลับมาเป็นครูได้อีกผอ.สัญญา
ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะผอ ที่ผอไม่โทษหนู ถ้าไม่งั้นหนูก็ไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใครแล้วค่ะ หนูกลัว หนูไม่กล้าบอกพ่อกับแม่ หนูกลัว ว่าท่านจะเสียใจค่ะ
ต่อไปอ่ะ พวกเธอก็อย่าคิดแก้ปัญหากันเองแบบนี้เด็ดขาด เรื่องใหญ่ขนาดนี้ ต้องแจ้งผอ.หรือไม่ก็แจ้งผู้ปกครองก็ได้
ค่ะผอ
ค่ะผอ
ฟังผอ.นะ ต่อไปถ้าหากมีใครมาชวนไปติวนอกเวลาอีกไม่ว่าจะที่บ้านหรือที่อื่น พวกเธอก็อย่าไปเด็ดขาดผอ.ไม่ได้โทษพวกเธอนะ แต่ผอ.หวังดีกับพวกเธอ
หนูเข้าใจค่ะ ต่อไปนี้หนูจะระวังตัวให้มากขึ้นนะคะ ขอบคุณมากเลยนะ ที่เธอช่วยฉันมาตลอด
แกเก่งที่สุดแล้วที่กล้าพูดเรื่องนี้ออกมา